รูปแบบความร่วมมือนะคะที่มาที่ไปที่เกิดขึ้นระหว่างสยามมอเตอร์กรุ๊ปกับ Highgate UK เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ ตัวโรงเรียน Highgate International School Thailand นะคะ ก็จะเป็น campus แห่งแรกของโรงเรียน Highgate ที่อยู่นอกประเทศอังกฤษนะคะ และทางกลุ่มบริษัทสยามกลการเองเนี่ยค่ะ ก็ได้เป็น partner ต่างชาติเจ้าแรกของโลกที่ได้ร่วมมือกันสร้างโรงเรียนแห่งใหม่แห่งนี้ค่ะ ทาง Highgate อะค่ะก็ได้มองว่ากลุ่มบริษัทสยามกลการเรามีประวัติในการดำเนินธุรกิจการศึกษามายาวนานกว่า 60 ปีนะคะ เริ่มตั้งแต่โรงเรียนดนตรีสยามกลการ ซึ่งปัจจุบันชื่อโรงเรียนดนตรียามาฮ่าค่ะ ทางเขาก็เลยมองว่าเรามีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจการศึกษาค่ะ พร้อมกับทางที่ทางกลุ่มบริษัทสยามกลการนะคะมีความพร้อมที่จะยกระดับสายธุรกิจการศึกษาของเราเองด้วยค่ะ
Well, from this partnership started from Siam Motor Group long experience in education sector, and we see that Highgate has the commitment in high quality education, which suits with our philosophy. And this is also Highgate's first campus out of UK, staying here in Thailand. That's such a great news. แล้วในส่วนของ Highgate UK ล่ะคะจะมีบทบาทอย่างไรในการสนับสนุนและพัฒนา Highgate Thailand ของเราค่ะ
ค่ะ ปัจจัยแรกนะคะ คือสิ่งที่จับต้องได้ที่เราเห็นอยู่ก็คือในเรื่องโลโก้ ชื่อของโรงเรียน Brand Asset ต่างๆ ที่ทาง Highgate นะคะจะอนุญาตให้เราใช้นะคะ ปัจจัยที่2นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เป็นการที่จะโชว์ว่าทาง Highgate และกลุ่มบริษัทสยามกลการนะคะ เป็นการร่วมมือกันอย่างแท้จริง ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้ know how ของที่ทางโรงเรียน Highgate นะคะได้สะสมมาตลอด 460 ปี ที่เขาจะมาช่วยแชร์และสร้างมาตรฐานให้กับโรงเรียนของเราค่ะ เริ่มตั้งแต่เรื่องนโยบาย หลักสูตรการเรียนการสอน ระบบการบริหารโรงเรียน วัฒนธรรม ค่านิยม ที่ทางโรงเรียน Highgate อะค่ะ ได้ช่วยทำให้เขาประสบความสำเร็จมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาได้รับรางวัลและได้ติดอันดับ top ของประเทศอังกฤษนะคะ แต่โดยที่ทาง Highgate อะค่ะก็ยังมีความยืดหยุ่น และจะช่วยปรับทุกอย่างให้เข้ากับบริบทของประเทศไทยและสังคมไทยค่ะ และอย่างที่3นะคะขาดไปไม่ได้เลยค่ะ คือหัวใจของโรงเรียนก็คือในเรื่องของบุคลากร อย่างที่คุณแพมได้พูดไปเมื่อกี้นะคะว่าคุณครูที่ยอดเยี่ยมมีคุณลักษณะยังไง ทาง Highgate เนี่ยค่ะก็จะเข้ามาช่วย recruit และคัดสรรอย่างพิถีพิถันเลยนะคะคุณครูที่จะมาร่วมทำงานกับเราค่ะ ด้วยชื่อของโรงเรียน Highgate เองเนี่ยค่ะก็จะเป็นชื่อที่ช่วยดึงดูดกลุ่มครูที่มีคุณภาพเข้ามาสนใจทำงานร่วมกับเรานะคะ เพราะว่า Highgate ก็ยังโด่งดังในอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของการ training ยกระดับคุณภาพคุณครูให้สูงขึ้นไปอีก ขึ้นนี้ค่ะ และท้ายสุดนะคะก็จะเป็นเรื่องของผู้บริหารค่ะที่ทางโรงเรียนไฮเกตก็จะให้มานั่งบนบอร์ดบริหารของโรงเรียนเรานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง DNA ของไฮเกตประเทศอังกฤษเลยค่ะ คือคุณครูใหญ่อาดัมซึ่งก็จะมานั่งบนบอร์ดบริหารของโรงเรียนเราด้วยค่ะ
ฟังแล้วชอบนะคะจุดเด่นของเราเนี่ยที่น่าจะชัดเลยก็คือเรื่องของครู
ใช่
นะคะแล้วก็เราได้รับฟังกันไปช่วงแรกแล้วว่ารับประกันได้ว่า teachers ของเรา rich ด้วย experience คือจะต้องเก่งแล้วยังต้องมีประสบการณ์ในการที่จะดูแลเด็กๆได้ดีด้วยนะคะ Highgate UK will support and shape Highgate Thailand with not just the logo, but with real partnership with a brand, but also knowledge and real input from Highgate. And we will help with the recruitment of teachers and experts, brand attractiveness, and PD program. And of course, the governors will sit on our board, and Kun Adam will be with us. The next question is for Mr. Ben. โรงเรียนนานาชาติไฮเกตประเทศไทยนะคะ เราจะมีเป้าหมายอย่างไรใน 5 ปีแรก อันนี้เชื่อว่าท่านสื่อมวลชนคงอยากจะทราบกันนะคะ What are the goals of Highgate International School Thailand in the first 5 years?
Well, I'm head of school. I'm also a parent. I'm the father of two young boys, actually, not dissimilar ages to yours. So maybe the first acknowledgement might be a personal one and a slightly terrifying one. My eldest will be in year 8 in 5 years. Yikes, that's quite a marker. For the school, and as head of school, in 5 years' time, we'll have IGCSE results, and we'll have a year 12 cohort journeying their way through the A-level program. And those are significant milestones, of course, for the school. We'll also have an involved and active parent community thriving with us as partners, as we've heard already, partners in the work of the school. But perhaps what I hope will be best known for is the character of the student population, a lively, intellectually ambitious, rambunctious group of young people who are hungry and ambitious and kind. Those, I suppose, you might consider our KPIs.
เมื่อถามถึงอีก 5 ปีเราคาดหวังอย่างไรบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าเรามุ่งมั่นที่ทำให้นักเรียนของเราก้าวข้ามทุกความคาดหวังนะคะเราแน่นอน 5 ปีตัวเขาเองลูกก็จะโตขึ้นแล้วนะคะก็จะอยู่เกรด 8 ซึ่งเยีย 8 ก็มีความกังวลนิดนึงเพราะว่าจะเริ่มเป็นวัยรุ่นละเป็น pre-teen แต่สำหรับในฐานะผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยก็มั่นใจว่าหลังจากดำเนินงานครบ 5 ปีโรงเรียนก็จะได้รับการประเมินมาตรฐาน BSO ครั้งแรกและคาดหวังว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของโรงเรียนรวมถึงเด็กๆเองก็มีความสนุกสนานเราน่าจะมีเด็กจำนวนเยอะเลยนะคะที่ได้รับการตอบรับแล้วก็เข้ามาเรียนกับเรานะคะนี่ขออนุญาตเสริมนิดนึงในเรื่องของ BSO เผื่อบางท่านอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนะคะ BSO ก็คือเป็น British School Overseas ซึ่งเป็นการตรวจสอบแล้วก็รับรองคุณภาพโรงเรียนนานาชาติที่ใช้หลักสูตรแบบอังกฤษนอกสหราชอาณาจักรอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความคาดหวังของเรานะคะคุณเมธา โรงเรียนนานาชาติไฮเกตประเทศไทยเรามีแนวทางสนับสนุนการส่งนักเรียนเข้าสอบ IGCSE และ A-Levels อย่างไรบ้างเมื่อสักครู่นี้ได้เกริ่นมาเล็กละเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะ So คุณเบน what is the school's approach to supporting students in preparing for the IGCSE and A-level examinations, since you've been mentioning it before?
I suppose in the minds of those in the audience, we might also be thinking about university entrance. Thankfully, Khun May has already referenced the partnership we share with Highgate School, and we're able to draw upon quite a substantial amount of expertise there, and an exceptional track record. Adam will not mind me mentioning that, I know. So the easy answer might be outstanding teachers, the appointment of outstanding teachers, the availability of college counselling services that are region leading, if not continent leading. But perhaps the more truthful acknowledgement is that an outstanding education, an outstanding university experience relies upon the provision of an outstanding secondary school education. And success in secondary education relies upon the provision of an outstanding junior school education. And we are enormously invested in the experiences of our students from 2 through till 18. And as I referenced earlier on, way beyond that. The association we share with our children, with their families, is of course going to be exhibited during their time with us, but way beyond also. We will continue to work in partnership with our families and their children well into adulthood.
แน่นอนนะคะว่าเราจะสนับสนุนการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยผ่านบริการแนะแนวการศึกษาหรือว่า College Counseling Service นะคะเพราะว่าเรามีทีมครูที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไฮเกตของเราเองเนี่ยที่เราเองก็มีผลงานที่โดดเด่นมากแล้วเรามองว่าการที่เด็กคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในรั้วมหาวิทยาลัยได้เนี่ยมันต้องเริ่มกันตั้งแต่ Junior Education Secondary Education ที่จะปูพื้นฐานให้เขาประสบความสำเร็จได้ ร่วมด้วยความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะเข้ามา support เด็กๆที่เรียนโรงเรียนของเราด้วยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนทั้งในหลักสูตร A-Levels แล้วก็ IGCSE นะคะอยากจะให้คุณเมย์ได้ทิ้งท้ายกันไว้สักนิดนึงนะคะวันนี้เรามีท่านสื่อมวลชนมาร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวนะคะทำไมเราควรจะต้องมาเรียนที่ Highgate International School Thailand
ค่ะอยากจะขอเสริมนิดนึงนะคะว่าตอนนี้อย่างที่คุณเบนได้พูดเราเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะคะอยากจะช่วยให้ทุกคนช่วยประชาสัมพันธ์กันหน่อยแล้วก็ถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะช่วยติดตามทางเว็บไซต์ Highgate School Thailand และทาง Facebook Page Highgate International School Thailand ค่ะในเดือนหน้าเราก็จะเริ่มมีการจัดอีเวนท์ที่โรงเรียนที่ Visitor Center กันมากขึ้นนะคะจะได้ดูกันได้ค่ะว่าจะเริ่มจัดกันวันไหนค่ะ
So คุณ May said that kindly share the information that applications are now open and you can learn for more details and information in our website and our Facebook page. So thank you so much. ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะสำหรับ